เรื่องเล่า ของ คนทำสวน
กลางคืนหนึ่งในฤดูฝน ฟ้าครึ้มและดินเหนียวเปียก หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคอีสานเงียบสนิท มีเพียงเสียงจักจั่นร้องแว่ว กับเสียงฝีเท้าชายคนหนึ่งที่เดินฝ่าความมืดเข้าไปยังป่าลึก เขาชื่อ ปากา หนุ่มชาวนาอายุประมาณ 30 หน้าตาเรียบๆธรรมดา แต่ในดวงตาเต็มไปด้วยความทุกข์ ความเศร้า และความโกรธ ปากาเคยมีเมียชื่อ คำแพง หญิงสาวหน้าตางาม ใจดี ขยันขันแข็ง แต่ตายไปเมื่อ5 ปีก่อนเพราะไข้ป่ากินตับ ตอนนั้นเขาเสียใจแทบขาดใจ ร้องไห้แทบเป็นบ้า แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความเศร้าไม่ได้หายไปเลย กลับฝังลึกในใจเขาเหมือนต้นไม้ที่หยั่งรากในดินเน่า ปากาไม่เคยมีเมียใหม่ ไม่ยุ่งกับใครอีก นอกจากเหล้าและเรื่องลี้ลับ เขาเริ่มศึกษาเรื่องไสยศาสตร์จากหมอผีแก่ๆในหมู่บ้าน ทั้งของดีของดำ เขาลองเกือบหมด จนกระทั่งวันหนึ่งได้ยินจากคนเฒ่าคนแก่เล่ากันว่า ในป่าด้านตะวันตกมีว่านชนิดหนึ่งชื่อว่า ว่านผีโพง ว่ากันว่าสามารถใช้เรียกวิญญาณคนตายกลับมาได้ หรือไม่ก็ใช้เรียกผีมาช่วยทำตามใจคน แม้ใครๆจะห้ามปากา บอกว่าว่านผีโพงมันแรง มันไม่เหมือนว่านทั่วไป มันอันตราย แต่เขาก็ไม่สน เขาบอกกับตัวเองว่า ถ้าได้เห็นหน้าคำแพงอีกแค่ครั้งเดียว ต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิต ข้าก็ยอม ในคืนที่ดวงจันทร์เต็มดวง ปากกาหอบจอบ มีดพระ และขันน้ำมนต์ไปยังป่าด้านตะวันตกตามคำบอกเล่า เขาเดินลึกเข้าไปจนเจอบริเวณหนึ่งที่ต้นไม้ขึ้นหนาแน่น แสงจันทร์ลอดผ่านใบไม้เป็นลำๆ เขาก็เห็นต้นว่านต้นหนึ่งใบยาวปลายแหลม มีน้ำหยดออกจากก้านเป็นสีแดงจางๆ ลำต้นบิดงอเหมือนสัก ปากกาหยิบมีดพระตัดต้นว่านออกมากำหนึ่ง และตั้งขันน้ำมนต์บนพื้น เอาธูป5 ดอกจุดแล้วปักลงดิน เขาพนมมือหลับตา พึมพำตามคาถาที่เคยเรียนมา ผีดี ผีร้าย ผีไหนก็ได้ ขอให้มีข้ากลับมา ข้าจะไม่ขออะไรอีก ทันใดนั้น ลมพัดวูบเข้ามาจากทุกทิศ เสียงใบไม้ไหวสั่นคล้ายเสียงคนหัวเราะเบาๆ ปากกาลืมตาขึ้น ขันน้ำมนต์ข้างหน้ากำลังเดือด ทั้งที่ไม่มีไฟ ในนั้นมีเงาหน้าใครบางคนโผล่ขึ้นมาแวบๆ ดวงตากลมโบเหมือนเบ้าตาคนตาย ปากกาถอยหลังทันที แต่ยังไม่ทันขยับไปไหน เถาวัลย์รอบต้นไม้ก็พันรอบขาเขาไว้แน่น กลิ่นเหม็นเน่าคลุ้งขึ้นมาอย่างรุนแรง แล้วทุกอย่างก็มืดลง เมื่อปากกาฟื้นขึ้นมาอีกที เขานอนอยู่ใต้ต้นไม้เดิม แต่รอบตัวกลับเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงแมลง ใบหน้าของเขาซีดเซียว ดวงตาแดงฉานเหมือนเลือด ร่างกายสั่นเทาเหมือนมีอะไรบางอย่างเข้ามาอยู่ในตัว หลังจากปากาฟื้นขึ้นมาจากป่าด้วยสภาพคล้ายคนเพ้อ ร่างกายผอมซูบ ผิวซีด ขอบตาดำคล้ำ เขาก็กลับมาถึงหมู่บ้านตอนเช้ามืด เสื้อผ้าเปรอะโคลน มีรอยข่วนตามตัว และที่มือยังถือรากว่านผีโพงแน่น ชาวบ้านที่ตื่นเช้าไปใส่บาตรเห็นเข้าก็ตกใจ บางคนทำท่าจะเข้าไปถาม แต่พอปากาหันหน้ามามอง ใครต่อใครก็ชะงัก เพราะแววตาของเขาไม่ใช่คนเดิม ดวงตานั้นแดงเหมือนเลือด แววตาเหมือนสัตว์ร้าย ไม่มีความอ่อนโยนเหมือนประกาคนเก่า ชาวบ้านคนหนึ่งกระซิบกับอีกคนเบาๆว่า บ่แม่นแล้ว บักปะกา บ่แม่นปะกาแล้ว หลังจากนั้นไม่กี่วัน เหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นในหมู่บ้าน เริ่มจากหมาไก่หายบ่อยขึ้น มีคนได้ยินเสียงหมาหอนตอนดึก แล้วรุ่งเช้าก็เจอซากไก่ไม่มีหัววางอยู่หน้าบ้าน วัวบางตัวอยู่ดีๆก็ล้มตาย ตัวแข็ง ดวงตาเหลือกขึ้นราวกับกลัวอะไรสุดขีด เด็กในหมู่บ้านเริ่มฝันร้าย บางคนพูดละเมอว่าเห็นผู้หญิงผมยาวหน้าเน่า เดินผ่านหน้าบ้าน ไปตอนกลางคืนกลิ่นเหม็นเน่าคลุ้งมาเป็นระยะ บางคืนมีลมเย็นวูบผ่าน ทั้งที่ไม่มีลมในอากาศเลย คนแก่ในหมู่บ้านเริ่มเอะใจ จึงไปปรึกษาหลวงพ่อทองดี พระชราผู้เป็นที่เคารพ หลวงพ่อพยักหน้าเบาๆแล้วบอกว่า อาตมาเคยเห็นแบบนี้เมื่อยังเป็นเณร มันคือผีโพง ผีที่เกิดจากการเล่นของไม่เป็น เล่นว่านของแรง หมอชุม หมอผีประจำหมู่บ้านก็ออกมาร่วมด้วย เขาสังเกตว่าพื้นดินใกล้บ้านปากามีรอยเท้าแปลกๆเหมือนเท้าคนแต่ยาวผิดธรรมชาติ และทุกคืนที่พระจันทร์เต็มดวง จะมีแสงวาบแวบออกมาจากป่าหลังบ้านปากา เหมือนเงาอะไรบางอย่างลอยอยู่ ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าเดินผ่านบ้านปากาตอนกลางคืน บ้านที่เคยมีเสียงขำของคำแพง กลับกลายเป็นบ้านเงียบร้าง มีเพียงเงาแวบๆและเสียงครางเบาๆเหมือนคนกำลังร้องไห้ วันหนึ่ง ชาวบ้านรวมตัวกันไปที่บ้านปากา จะไปขอให้เขาออกจากหมู่บ้าน หรือไม่ก็ไปหาหลวงพ่อช่วยไล่ผีให้ แต่พอไปถึง ประตูบ้านปิดแน่น ไม่มีใครอยู่ ไม่มีเสียงตอบ ไม่มีแม้แต่เงาของปากา แต่พอชาวบ้านกำลังจะกลับ ก็ได้ยินเสียงหนึ่งลอดออกมาจากในบ้าน คำแพง เจ้ามาแล้ว ใช่บอก ข้ารอเจ้าอยู่นานแล้ว เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงปากา เป็นเสียงแหบแห้งปนเสียงลมหายใจที่ไม่เป็นของคน หลังจากเสียงปริศนานั้นดังออกมาจากบ้าน ทุกคนที่อยู่หน้าบ้านปากาก็เงียบกริบ ต่างคนต่างมองหน้ากัน ไม่มีใครกล้าเคาะประตูซ้ำ ไม่มีใครอยากได้คำตอบว่าเสียงนั้นมาจากใคร เพราะรู้ดีว่ามันไม่ใช่เสียงคน คืนถัดมาเกิดเหตุการณ์ใหญ่กลางหมู่บ้าน วัวของลุงมี โคแก่ที่เลี้ยงไว้หลายปี ถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม ตัวถูกฉีกเป็นสองส่วน หัวหายไป เหลือแต่รอยตีนเปื้อนโคลนยาวๆรอบๆศพ ทุกคนพากันแตกตื่น ยิ่งเช้ามืดวันเดียวกัน นางคำ ผู้หญิงแก่ที่อยู่ถัดจากบ้านปากา ก็ร้องลั่นบ้าน บอกว่าเห็นเงาผู้ชายเปลือยท่อนบน เดินกลางดึก ปากขยับพึมพำอะไรบางอย่าง แล้วค่อยๆลอยขึ้นไปหายบนยอดไม้ ข่าวลือกระจายออกไปทั้งหมู่บ้าน เด็กๆห้ามออกจากบ้านตอนค่ำ คนแก่เลิกนั่งเล่นใต้ถุนเรือน คนหนุ่มคนสาวที่เคยไม่เชื่อเรื่องผี ก็เริ่มกลัวจนต้องแอบสวดมนต์ก่อนนอน หมอชุมตัดสินใจไปหาหลวงพ่อทองดี เขาเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น หลวงพ่อพยักหน้าเบาๆแล้วถอนหายใจยาว เจ้าปากกาเขาเรียกคำแพงกลับมาไม่ได้หรอก หลวงพ่อพูดช้าๆ วิญญาณที่กลับมา มันไม่ใช่คำแพง แต่มันคือสิ่งที่อยู่รอบว่านผีโพง มันสิงในตัวเขาแล้ว หลวงพ่อกับหมอชุมตกลงกันว่าจะจัดพิธีใหญ่กลางหมู่บ้าน เรียกชาวบ้านมาร่วมสวดมนต์ทำพิธีปัดเป่าสิ่งไม่ดีและเชิญปากาเข้ามาฟังธรรม แต่ปากาไม่มา ไม่แม้แต่จะโผล่หน้าให้ใครเห็น หลวงพ่อจึงเดินไปที่บ้านปากาเอง พร้อมด้วยพระอีกสองรูป หมอชุมและผู้ใหญ่บ้าน เมื่อไปถึงหน้าบ้าน กลิ่นเหม็นเน่าก็ลอยมาแต่จมูก แรงจนแทบอาเจียน ประตูบ้านเปิดแง้มอยู่แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ปากาออกมาเถอะโยม เรามาช่วย ไม่ใช่ทำร้าย หลวงพ่อตะโกน เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากข้างใน ก่อนที่เงาร่างหนึ่งจะเดินออกมาอย่างช้าๆ ร่างนั้นสูงกว่าเดิม ผอมจนเห็นกระดูก หนังซีดเกือบขาว ดวงตาแดงฉาน ปากมีรอยยิ้ม เศษว่านแห้งๆยังติดตามถึงตัว ราวกับมันไม่ใช่คนแล้ว หลวงพ่อคำแพงยังบอกกลับมา เสียงเขาเบา แผ่และเย็นเยือก หลวงพ่อยกพระขึ้นสวดบทปัดเป่า มืออีกข้างถือเทียนเล่มใหญ่ ส่วนหมอชุมตะโกนคาถาไล่ผี เสียงคำสวดประสานกันดังลั่น แต่ปากกาหัวเราะออกมาเบาๆ มันสายไปแล้ว ข้ากลายเป็นของมันแล้ว ทันใดนั้น ร่างของปากกาก็ชักกระตุก ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเหมือนเงาดำ สูงชะลูด แขนยาว ผิวลอกออกทีละแผ่นเถาวัลย์เส้นเล็กๆงอกออกจากหลัง ร่างลอยขึ้นจากพื้นช้าๆ ชาวบ้านที่แอบมองอยู่ต่างร้องตกใจ วิ่งหนีกลับบ้านใครบ้านมัน พระสองรูปหน้าซีดเผือด หมอชุมถอยหลังแทบล้ม หลวงพ่อตะโกน โยมยังไม่สาย ปล่อยเถิด แล้วว่านนั้นซะ ว่านมันไม่ใช่ของโลกนี้ แต่ปากกาไม่ตอบ เขาลอยหายเข้าไปในป่าหลังบ้าน พร้อมเสียงลมวูบใหญ่ ราวกับทั้งหมู่บ้านถูกหายใจออกด้วยแรงมหาศาล หลังจากร่างของประกายลับเข้าไปในป่าพร้อมเสียงลมแรง ทุกคนในหมู่บ้านต่างเงียบงัน ไม่มีใครกล้าเอ่ยอะไรออกมา หลวงพ่อทองดีพนมมือ หลับตานิ่ง เรายังพอมีทาง แต่ต้องรีบ ก่อนที่เขาจะกลืนหายไปกับว่านผีโพงโดยสิ้นเชิง หลวงพ่อสั่งให้ชาวบ้านทุกหลังจุดเทียนสวดมนต์ตลอด3 คืน เพื่อสร้างสนามศีลธรรมล้อมหมู่บ้านไว้ ส่วนหมอชุมและหมอผีจากหมู่บ้านใกล้เคียง ร่วมมือกันสร้าง ตาข่ายเวท จากได้สายสิญจน์และเถาวัลย์แห้งคาดเอวไว้ เรียกกันว่า ผังกันผีโพง คืนที่สองหลังเหตุการณ์นั้น ชาวบ้านเริ่มสังเกตว่าแม้ยังมีเงาลอยไปมาในป่า แต่ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีสัตว์หาย ช่วงเวลานั้นหลวงพ่อจึงเตรียม ขันครูเพื่อสะกดพลังของว่าน และเรียกจิตของปากาออกมา หมอชุมบอกว่าหากจับใจกลางว่านได้ เราอาจแยกผีกับคนออกจากกันทัน ก่อนที่ว่านจะกินเขาจนหมด คืนสุดท้ายมาถึง ดวงจันทร์เต็มดวงสว่างจ้า แต่ฟ้ากลับเงียบสงัด ไม่มีเสียงสัตว์เลย หลวงพ่อ หมอชุม และคนกล้า5 คน เดินขบวนไปยังกลางป่าหลังบ้านปากา พร้อมพระและเครื่องรางเต็มตัว พอถึงบริเวณต้นว่านผีโพงเดิม แสงจันทร์ส่องลงมาตรงจุดพอดี เงาร่างหนึ่งลอยอยู่บนยอดไม้ นิ่ง เงียบ และน่าสะพรึง หลวงพ่อตะโกนขึ้นไป โยมปกา ข้ายังเชื่อว่าเจ้าฟังได้ ออกมาเถิด อย่าให้สิ่งนั้นกลืนเจ้าไป เสียงหนึ่งตอบลงมาจากความมืด เสียงนั้นฟังดูเหนื่อย อ่อนล้า แต่ยังคงความเศร้าลึก มันมอบคำแพงให้ข้า มันบอกว่าเธอจะกลับมา แต่ข้าไม่เคยเจอคำแพงเลย ข้าถูกหลอกใช่ไหม หลวงพ่อ ใช่โยม หลวงพ่อตอบ มันหลอกให้โยมกลายเป็นที่อยู่ของมัน ตอนนี้เจ้าคือร่างของผีโพง ไม่ใช่คนแล้ว แต่เราจะช่วยเจ้ากลับมาได้ ถ้าเจ้าปล่อยใจให้ว่าง เสียงกรีดร้องดังลั่นก่อนร่างเงานั้นจะพุ่งลงมาอย่างรวดเร็ว หมอชุมขว้างน้ำมนต์กลางอากาศ เสียงดัง ซ่า พร้อมกับแสงวาบขึ้นจากพื้นเป็นวงกลม ครอบร่างนั้นไว้ ทันใดนั้น ป่ารอบข้างก็สั่นสะเทือน ใบไม้ปลิวว่อน ลมแรงราวกับจะถอนต้นไม้ทั้งป่า ร่างของผีโพงดิ้นอย่างรุนแรง เสียงคำรามสลับกับเสียงร้องไห้ปนกันวุ่นวาย หลวงพ่อสวดมนต์เสียงดังขึ้นเรื่อยๆ หมอชุมใช้มีดแกะสลักฝังว่านเสียบลงตรงกลาง ปล่อยวิญญาณนี้ซะ เขาตะโกน ร่างนั้นสั่นแรงขึ้นอีกครั้ง แล้วในที่สุดก็แตกกระจายเป็นเถ้าควันลอยขึ้นฟ้า พร้อมเสียงหนึ่งเบาๆ คำแพง ขอโทษเด้อ เช้าวันต่อมา ป่าหลังหมู่บ้านกลับมาเงียบสงบ ต้นว่านผีโพงเหี่ยวตาย เหลือแต่เถาวัลย์แห้งๆ ไม่มีสัตว์ตายอีก ไม่มีเสียงหมาหอนกลางดึก ไม่มีเงาในบ้านร้าง หลวงพ่อเก็บเศษเถาวัลย์ไว้ในกล่องเหล็กแล้วฝังไว้ใต้เจดีย์ใหม่ของวัด พร้อมจารึกไม้เล็กๆว่า อย่าเล่นของที่ไม่รู้จัก อย่ารักจนลืมธรรม หมู่บ้านกลับมาสงบอีกครั้ง แม้ทุกคนยังมีรอยกลัวอยู่ในใจ แต่ก็ไม่มีใครลืมเรื่องของปากา ไม่มีใครลืม ผีโพงคนแรกของหมู่บ้าน